แทน แทนแทนแทนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า FC ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มีความสุขมากเลยนะจ๊ะ มาจ้ามาจ้ามาเฉลิมฉลองกันนะคะ วันนี้ว้าวอุ้ยเสียงอะไรดังติ้งนี่อุ้ยตายแล้วตายแล้วอะไรนี่อะไรเนี่ยใครมาส่งไม่ส่งไม่ว้ายตายแล้ว FC เอ้ยประกาศกับประกาศ FC ท่านใดโอนเงินเข้ามาผิดบัญชีหรือเปล่าคะ5,000 บาทว้ายตายแล้วอุ้ยตายว้ายกรีดไข่เนี่ยไข่เนี่ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ยเปิดร้านมาก็มีเงินโอนเข้ามา5,000 บาท ใครเอ่ยตายแล้วโอนเงินผิดบัญชีหรือเปล่านี้ใครนะใครนะ แทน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 ทำไมรักเกินอย่างนี้ก็บ้าแล้วโอ้ FC ขาวันนี้นะคะเป็นวันดีโอ้ยวันนี้นะคะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะวันนี้พาคุณตาไปนะคะ ก็ได้กัลยาณมิตรใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็เป็นคนดีคิดดีทำดีนะคะ แต่ไอ้นะคะไอ้มืดพันลงม.3นะคะ ไอ้ดาผัก <laughs> อิจฉาโอ้วันนี้นั่งเห่านั่งหอนมโนมโนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ไอ้พันโลงนะคะ สายเลียค่ะเลียหี FC นะคะ <laughs> โอ้ยตอนนี้นะคะ ได้ข่าวว่าอดโซนะคะ <coughs> รับจ้างเลียหีแลกเงินนะคะ โอ้ยตายแล้วอย่าให้มันเลียนะคะ อย่าให้มันเลียค่ะให้แต่เงินมันนะคะ อย่าให้มันเลียหี โอ้ยเดี๋ยวก่อน FC ค่ะก็วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ ไม่รู้ใครนะกราบขอบคุณค่ะวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อย เติมน้ำหมอกน้ำมันนะคะ 1,300 บาท แล้วตอนนี้ใครเนี่ยโอนเงินมาไม่ขออนุญาต5,000 บาทใครเนาะ ใครนะให้รางวัลนี่อุยตายแล้วตายแล้ว อุ้ยไม่กล้าอ่านชื่อเอ้ยไม่กล้าอ่านชื่อกลัวอีส้วมแตกหีบิด <laughs> อุ้ยตายละ นี่แหละนะที่บอกว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งวาสนาแข่งไม่ได้นะจ๊ะวันนี้นอกจากที่เราจะคิดดีทำดีนะคะ ก็กราบขอบคุณ FC ที่น่ารักนะคะ <laughs> โอ้โห ตายแล้ว5,000 บาทโอ้ยตายแล้วนี่ทิปแล้วบอกว่านี่คือทิปสติกเกอร์อุยตายแล้วโอ้โหสติกเกอร์ตั้ง5,000 บาทนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะคะ ไม่กล้าประสงค์จะออกนามนะคะ เพราะว่าเปรตเดรัจฉานรอจ้องด่า <laughs> โอ้ยตายละสู สมัยนี้นะคะ ยุคโซเชียลนะคะ FC นะคะ จะทำบุญโยนสติกเกอร์ ไม่กล้าเอ่ยชื่อค่ะเพราะเปรตเดรัจฉานนะคะ ไม่ว่าอีตาโขงตาขบหรือไอ้พันโรงม.3นะไอ้เหี้ยกูว่ามึงจบมาจับสลากได้หรือเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นพันโรงขัดส้วมก็ไม่เป็นทำเหี้ยอะไรก็ไม่เป็นเลียหี FC อย่างเดียว อีเหี้ยเอ้ยเลียจนซีดหมดละมั้งเนี่ยไอสัตว์เดรัจฉานนะคะ โอ้โหเป็นพานโรงอยู่ดีๆคดีเพียบนะคะ ไปเสี่ยมแม่ FC นะคะ เจ้าค่ะเจ้าขาวโอ้โห ขอบคุณนะคะ โอ้โห พอได้ 6,300 วันนี้โอ้โหเสียงเจี้ยวจะแจ้วเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ มิตรรักแฟนเพลงนะคะ FC ที่น่ารัก เกาะอยู่ขอบจอก็ลงมานะคะ วันนี้ปัจแจสาวสวยของเราไปไหนหมด มาร่วมแสดงความยินดีกับอึ่งสีด้วยนะคะ เห็นไหมคะ แค่อึ่งคิดดีทำดีนะคะ อีทรงส้วมแตกก็รับกรรมทันตาเห็นนะคะ เพราะว่าเขาฝากบอกว่าไม่แลกกับอีส้วมเด็ดขาดนะคะ เหตุจังไดระบาดเนี่ย บ่แลกกับอีส้วมเด็ดขาดครับท่านเปาครับ <laughs> อีสันไม่แลกกับอีส้วมแตกเด็ดขาดเพราะอีนี่จังไรไฟไหม้นะคะ นี่แหละค่ะ FC ค่ะ บอกแล้วอย่าสิหาอิสาเพื่อนฝูงอย่าอิสาเขา อย่าสิไปเสียม นี่คันหูว่าสติกเกอร์เขาเบิ่งหาพันบ่ได้อีส้วมแจกมึงมาเบิงสติกเกอร์โอนมาจากโอ้โหนางฟ้าตัวน้อยๆโอนสติกเกอร์ให้ที่5,000 5,000นะคะ กินก๋วยเตี๋ยวที่1,300โอ้ยสาธุขอให้แม่ FC เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ สมกับที่ใจบุญ ไม่ประสงค์จะออกนามแล้ว วงเล็บว่าไม่มีทวงคืนแน่นอนเพราะทำบุญหลายที่นะคะ ไม่ใช่มาทำที่นี่ที่เดียวนะคะ ไม่ต้องอิจฉานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงไอ้พันโรงม.3นะคะ ไอ้ดำมืดนะคะไอ้เฮียนี่เลียหี FC อย่างเดียวนะคะเลียตั้งแต่ไม่มีฟันยังใส่ฟันปลอมอยู่นะคะโอ้ยวาสนาลิ้นดีเนาะมันเป็นยังไงวะลิ้นไม่มีแค้วเนี่ยใส่แค้วแล้วแต่สันดานยังเฮียอยู่นะคะได้ข่าวว่าเมียก็ไม่เอานะคะเพราะเลียหีเมียไม่เว้นเลยนะคะหน้าที่การงานก็เป็นพันโรงนะคะ อยู่ทุ่งกุลาแดงนะคะโอ้ยเมื่อก่อนนี้อยู่ทองปลอมนะคะ แล้วก็ไปเลียหีนะคะ ไปเลียหีแม่ค้าขายถั่วต้มหน้าโรงรับจำนำนะคะ ก็เลยโดนเด้งโดนย้ายนะคะ เพราะว่าปากแจ๋วปากแจ๋วโง่โง่โง่ค่ะวันๆไม่ทำเฮียอะไรนะดีดกีตาร์รอดูว่าแม่ FC คนไหนจะเผลอโง่โง่เงินเยอะๆก็จะมุดไปเลียหีบลับบลับบลับ <laughs> โอ้ยเลียหียังไงของมึงบลับบลับวันดีคืนดีนะคะ ก็ขึ้นมาเห่ามาหอนนะหาเรื่องคนนู้นคนนี้ด่าแบบโง่ๆเจอหมายไปหลายคดีแม่ FC ก็ต้องเคลียร์เช็ดให้ เพราะว่าเป็นอะไรวะเป็นเวรกรรมแต่สัตว์ปังโกนะคะล้างล้างเช็ดเช็ดนะคะเป็นโจทย์อยู่ดีๆนะก็เสียมเสียมแม่ FC ไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้จนหมดไปหลายแสนนะคะทุกวันนี้ก็ดูแล้วน่าจะแห้วนะคะ ดีไม่ดีนะคะเดี๋ยวท่านเปาบุญจินก็บอกให้ถอนกันไป เพราะท่านเปาบุญจินมีอำนาจสูงสุดนะคะว่าการทะเลาะวิวาทนี่นะจะทะเลาะกันทำเหี้ยอะไรไปเชื่อไอ้พานโรงมันทำไมตอนนี้นะคะจะบอกข่าวดี FC ไอ้พวกที่ทะเลาะวิวาทกันนะคะท่านเปาบุญจินทั่วราชอาณาจักรท่านจะให้ถอนกันแล้วก็ขอโทษขอโพยกันนะคะ ท่านบอกว่าถ้าไม่หลับไม่จำนะจะห้ามหันกันไปทำไมเจ้าเขาติดคุกแล้วเดี๋ยวเขาก็มีการอุทธรณ์ยันดีกา ดีไม่ดีโจทย์ตายหาเป็นลมเป็นแรงไปก่อนเพราะว่าโลกอิจฉาริษยานะคะ ความอิจฉาลงตับนะคะ เพราะฉะนั้นคิดดีทำดีนะคะ ไอ้เหี้ยนะคะ ไอ้มืดภารโรง ม.3 เห็นใครที่เขาเป็นกัลยาณมิตรกัน เขาคิดได้ก่อน เขาก็ฉลาดก่อนนะคะ เขาเชื่อท่านเปาบุ้นจิ้นนะคะ แล้วยืนอยู่บนความยุติธรรม หมั่นทำความดี สิ่งที่แล้วๆ มาก็อโหสิกรรมอภัยกันไป ส่วนไอ้มืด ม.3 นะคะ FC เลียหีคนนู้นไม่พอ เลียหีคนนี้ เลียทีไรนะคะ รับจ้างเลียนะคะ เลียดีก็มีเบิ้ลนะคะ จนนะคะ เมียเป็นกะหรี่ก็ทนไม่ไหว เพราะไอ้ภารโรงนะ กวาดถูก็ไม่ดีนะคะ เลียอย่างเดียวเลยนะคะ หน้าตาก็อุบาทว์ นิสัยก็สันดานขี้อิจฉาเหมือนเมียกะหรี่ของมันนะคะ นะคะ แม้ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าใครจะมีแม่ FC นู่นนี่นั่นนะคะ มันก็จะคุยขี้คุยดีดกีตาร์น้องแนวน้องแนว แล้วก็ถอกควยโซ FC นะคะ FC โง่ๆ ก็หีเยิ้มให้มันเลียไปนะคะ โอ้ย มีบ่ผู้ใดมันเลีย กูว่าบ่น่ามีเด้อ อีตู้เย็น มึงก็ว่าไป กูก็เว้าไปจั่งซั้นนะ บ่มี FC ใสโง่ดอก เต็มที่มันก็ได้แต่เงินนั่นแหละ เนาะ นะคะ FC คดีนะคะ โอ้โห บ้านเบอะเสียเงินจะครึ่งล้านแล้ว คดีไม่คืบไม่งอกเลยค่ะนะคะ เพราะว่ามันหลอกลวง ไม่ว่าจะค่าจ้างผู้รู้นะคะ หรือว่าค่าประกันตัว ค่ามาสู้คดีจ่ายหมดค่ะ โอ้โห ทำตัวเป็นคุณหนู ม.3 นะคะ โอ้โห มีคดอกคดีพิมพ์นิ้วมือก็ต้องขอเงินแม่ FC แม่จ๋า แม่จ๋า ขอเงินหน่อยแม่ ขอเงินแลบลิ้นแผลบแผลบแผลบ โอ้ย เงินทองไหลมาเทมาก็ FC เจ้าค่ะ โอ้ หนังหน้าก็ยังเอาคางคกขึ้นอืดนะคะ หน้าที่การงานก็เหี้ยระเบิดนะ เพื่อนร่วมรุ่นกันเป็นภารโรง ตอนนี้เขาเป็นนู่นแล้วค่ะ เขาเป็นพ่อค้าออนไลน์กันไปหมดแล้ว ส่วนไอ้เหี้ยนี่ โอ้โห โดนย้ายนะคะ โดนย้ายบ่อยๆ เพราะปากหนังหีจมูกแตกนะคะ ไปดมหีอึ่งน้อยเข้า เจอหมายไปเยอะแยะนะคะ ตอนนี้อยากจะดมหีชะนีน้อยก็โดนหมายไปตกเป็นจำเลยนะคะ โอ้ย บรรดาแม่ๆ ก็บอก เอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มานี่ มานี่ มา เดี๋ยวให้ไป 200 มาเลียหีก่อน <laughs> แล้วตอนนี้นะคะ ต่อมอิจฉาแตกอยากจะเลียหีอีส้วมแตกนะคะ อีส้วมแตกก็หีเหม็นหีเน่า ก็มันก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก คู่เดนนรกอิจฉาริษยา จนตัวเองแทนที่จะหลุดจากการเป็นจำเลยหมายจบ ก็ปรากฏว่าเขาไม่ยอมแลกแล้วนะคะ ข่าวดีนะคะ เขาบอกไม่แลกสำหรับอีส้วมแตกคนนี้นะคะ <laughs> สมน้ำหน้า อวดรู้มาก ตอหลดตอแหลจนเข้าตัวหมดนะคะ ก็ขอไปไกลๆ นะคะ จุดธูปเลย สะกรวดน้ำข้ามขวัญเลย คว่ำขันเลยนะคะ หลังจากที่เจอสายเสี้ยมพวกประจงประแจตอหลดตอแหล ดอกทองเป็นไงคะ ทำดีได้ดีมีอยู่จริงนะคะ วันนี้นะคะ แค่ขับรถพาคุณตาไปทำภารกิจได้มา โอ้ย 6,000 กว่าบาทนะคะ ขอบคุณแม่ FC อีกครั้งนะคะ ขอให้คุณแม่ FC นะคะ สวยวันสวยคืนเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะ ขอบคุณในคำแนะนำดีๆ นะคะ อันไหนอโหสิกรรมได้ก็อภัยกันไปนะคะ ก็กราบขอบคุณ จากหัวใจนะคะยิ่งไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ท่านแนะนำนะ อันไหนอภัยกันได้ปล่อยวางไปได้ก็ปล่อยไปเถอะนะ แล้วก็ไปทำมาหากินไป แล้วก็ฝากเตือนอยู่ซุปเปอร์ปากแจ๋วแล้วก็อยู่ซุปเปอร์ปากแจ๋วแล้วก็ไอ้พันโรงหน้าหีไอ้พันโรงม.3กระจอกนะคะ โอ้โหเฮียไม่มีคุณงามความดีเฮียอะไรเลย หาเงินให้หาเรื่องให้แต่แม่ FC เสียเงินเสียเงินก็เวรกรรมของแม่ FC เขาละค่ะเนาะขึ้นมาเห่าทีไรนะคะแว่วๆว่าก็จะได้หมายนะคะแล้วแม่ FC ก็ไปเคลียร์นะคะโอ้ยเกิดมาวาสนาควยดีจังเลยควยก็น้อยดำก็ดำสมองก็ไม่มีเฮียอะไรแต่ลิ้นดีอย่างเดียวค่ะ FC ลิ้นดีนะคะเลียแผลบแผลบแผลบตอนนี้เลียไปถึงอีส้วมแตกนะเลียจนอีส้วมแตกได้ดีแทนที่จะจบนะคะ แทนที่คดีจะจบ2ใบนะคะ เพราะจังหวะที่เขาโจทย์จำเลย หรือว่าเขาจะคุยกันอยู่ทำเพื่ออีส้วมแตกนะตอนนี้เขาบอกประกาศแล้วสำหรับแรกอีส้วมแตก no way station นะครับท่านเปาบุญจิน กูบอกมึงแล้วไงไปเชื่ออีตากบอีตากบก็จำเลยรุ่นเดียวรุ่นน้องมึงนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นพวกมึงไปกองอยู่ตรงกันเลย พวกกูนี่เขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะกลับคืนมากันหมดแล้วรู้จักอภัยนะคะ เรายังไม่รู้หรอกพวกบางคนนะตลอดตลอดโดนหลอกค่ะโอ้ยมันไปไล่ฟ้องคนนี้ก็ผลสุดท้ายนะขึ้นไปบนดาวอังคารทุกคนกระดิกกระเดี่ยวไม่ได้ค่ะต้องฟังท่านเปาบุญจิ้นกับหวังฉันหมาเฮานะคะ จะมาคิดว่ากูแน่นู่นแน่แท้นะคะโอ้ถามผู้ชำนาญการนะคะ อย่างอึ่งน้อยนะคะ มึงจะไปขัดคำสั่งหรือมึงจะไปบิดผิวแล้วมีการสืบเสาะแล้วท่านก็จะบรรยายให้ฟังเลยมึงไม่ต้องหวังว่าจะนู่นนะมึงจะเอาไหมเนี่ยที่จะตัดสินแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรกันไปไม่งั้นมึงจะตายหาคานู่นนี่นะเพราะคดีอย่างนี้เนี่ยเขาไม่เอาโลเข้าคุกง่ายๆโอ้โหความรู้ใหม่นะคะ FC โอ้โหเพราะฉะนั้นนะคะสาธุขอบคุณท่านเปาบุญจินขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณพระเจ้าที่สอนกัดเกลาให้เราเป็นคนดีขอบคุณแม่ FC นะคะที่แนะนำสิ่งดีๆมาให้รู้จักปล่อยวางนะคะ ก็จะพยายามนะคะอึ่งน้อยก็จะพยายามปล่อยวางแล้วก็บางทีหลุดขึ้นมาด่าบ้างก็เล็กน้อยอย่างแต่ว่าไอ้พานโรงหน้าหีม.3นี่สมควรค่ะนะคะมันเห่าไว้น้อยเพราะตอนนี้เศษอาหารแม่ FC ชุดเก่าเริ่มเงินจะหมดแล้วค่ะแล้วบอกว่าไอ้เฮียเอ้ยเลียชีพหายจนขนหน้าแข้งกูร่วงหมดแล้วไอ้สัตว์มึงไปนู่นเลยอีส้วมแตกมันก็มีแต่หอยเน่าๆตอนนี้ไม่รู้จะไปเลียใครก็หันมามองโอ้โหอึ่งแม่งโอ้โหอีนี่เนี่ยสวยวันสวยคืนนะคะ จากคนที่ทะเลาะกันเขาก็เป็นกัลยาณมิตรกันไอ้หน้าหนังหีจมูกแตกนะคะพานโรงนะคะไอ้มืดพานโรงมอสะความรู้ก็ไม่มีนะคะตอนนี้นะคะจากเมื่อก่อนมีคนออกค่าคอนโดให้ผ่อนละตอนนี้ก็เหลือแต่หมอยนะคะหาแดกเองนะจ๊ะเพราะกูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะไอสัตว์ไอ้นั่นหนังเหแม่ FC ก็บอกไอสัตว์ไม่ไหวไอเดรัจฉานหาแต่เรื่องเสียเงินแล้วมาเสียไม่ฟ้องคนนู้นคนนี้แล้วเป็นไงคะตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าซดน้ำแห้วไปก่อนนะจ๊ะเสียเงินเสียทองโอ้ยตายหาเร็วให้เข็ดให้หลาบกันบ้างนะจ๊ะแม่ FC จ้าอยู่ดีๆนะอย่าไปเชื่อมันมาเดี๋ยวจะโง่เหมือนมันนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้ย โอ้ FC เดี๋ยวไปเที่ยวบาร์โฮสก่อนนะโอ้ย5,000 บาทโอ้ยตายแล้วตายแล้วเอาร้องเพลงขอบคุณฟังเพลงแม่ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านก่อนนะคะวันนี้โอ้ยตายละจะไปเที่ยวบาร์โฮสโอ้ยสกลนครบาร์โฮสไปทางไหนวะมึงเปิดอยู่แล้วนี่โอ้ยลืมไปนะคะอีซันก็เปิดบาร์โฮสนะคะ <laughs> โอ้ยมีเงินบ่ได้เลยได้มึงนี่ พ่อแม่ FC เขาบอกว่าโยนสติกเกอร์เอาไว้ซื้ออาหารอร่อยแต่งตัวสวยๆไม่ได้ไปเที่ยวบาร์โฮสให้ยืมน้อยเอาตี <laughs> โอ้ยก็ว่าให้เขาอิสาเท่านั้นแหละค่ะคุณแม่เนาะ <laughs> ตอนนี้นะคะมีคนแหกหีดินดินดินนะอีตะขบก็แหกหีอีสานเอ้ยกูแม่งอุตส่าห์ไปเสี่ยมไปด่าไปเลียถ้ามึงยังไม่ได้เท่าอีอึ่งน้อยเลยแข่งเรือแข่งพายแข่งได้นะคะแข่งวาสนาแข่งไม่ได้หรอกค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคิดดีทำดีค่ะเงินทองไหลมาเทมาผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะเข้าใจไหมส่วนของอีซูวมแตกนะไปเลยค่ะมึงไม่รับกลับนะคะไม่รับกลับเพราะเดรัจฉานหลายครั้งหลายรอบนะคะเราเอาทำการโหวตดูแล้วนะคะกับบรรดาแม่ FC เราบอกว่าโอ้ยทิ้งมันไปเถอะอึ่งเอ้ยเฮียเดรัจฉานอย่างนี้ดูหนังหน้ามันสิเสียพงเสียภัยก็มาด่าคนนู้นเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะว่าจะมีแชทหลุดนะคะที่ไปด่าอึ่งน้อยไปเสียมตอหลดตอแหลดอกทองโอ้ยส้วมแตกมึงนี่ดอกทองมากเลยนะแม้แต่ศพคนตายไปแล้วก็ยังเอามาอุปโลกนู่นนี่นั่นอีสัตว์โอ้ยนินทากูไว้เยอะเดี๋ยวกูจะให้สักหมายดีไหมวะ <laughs> โอ้ยไม่ตันเปาบอกเขาเศร้าเศร้าเศร้าอึ่งหน่อยเคลียร์ซุ่มนี่เสร็จแล้วก็เศร้าลืมไปงั้นก็ด่ามันพอคันๆแล้วกันนะอีเสื่อมแต่ก็แสดงความยินดีด้วยนะมึงจะเป็นจำเลยตลอดชีวิตนะเพราะคุยกันแล้วเขาไม่ถอนไม่แลกให้มึงหรอกเขาบอกว่ามึงตอแหลดอกทองใส่ความคนนู้นคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเชิญรับกรรมไปค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่พังทลายเขียนด้วยมือละเลงด้วยเท้าฝีมือมึงทั้งนั้นนะคะไปเคลียร์กันเองนะคะกับอีแก่ที่ถือกุญแจของมึงแล้วก็พวกเฮียทั้งหลายไอ้เฉากงเฉาก็เลียหีเลียควยเลียแคมกันหลังบ้านช่วยไม่ได้จริงๆนะคะก็สุมาเตอะนะคะบุญคุณส่วนบุญคุณส่วนความเดรัจฉานใครทำใครก่อก็รับไปนะคะ <laughs> เปิดไพ่ก่อนเปิดพัดลมก่อนฮอนฮอนฮอน โอ้โหรับเงินไป 6,500 ร้อนเลยเว้ยโอ้เมื่อกลางวันข้าวก๋วยเตี๋ยว 1,300 นี่ก็เหลืออีกเติมน้ำมันเต็มถังเลยโอ้โหตายแล้วตายแล้วทำไมบุญใหม่วาสนาส่งเหลือเกินนี่แหละค่ะ FC การเป็นคนดีทำดีนะคะแล้วเราจะเจอแม่ FC ที่ให้โดยไม่ได้หวังผลอะไรให้เพราะเมตตานะคะให้เพราะอยากให้ไม่ใช่ให้เพราะหิวแสงนี่ค่ะแสงมีเยอะนะคะมาเลยนะคะนี่ดูซะอีส้วมแตกแสงนี่ถ้ามึงหิวมากมึงซื้อไปติดบ้านมึงเลยนะคะอีดอกทอง <laughs> มึงก็ไปแดกเฉาก๊วยกันนะคะไม่ต้องกลับมากูปิดประตูโรงกรเลยไม่รับเดรัจฉานกลับเข้าบ้านเด็ดขาดนะคะเพราะเฮียแล้วเฮียซ้ำเฮียซ้อนเฮียไม่พักเลยนะคะสมแล้วเวรกรรมแทนที่กูบอกแล้วถ้ารอใจเย็นอีกนิดนึงวันนี้ วันนี้มึงก็จะประสบความสำเร็จแล้วแต่วันนี้นะคะประกาศกร้าวเลยเขาไม่แลกให้มึงแล้วเพราะว่ามึงเหี้ยดอกทองนะจ๊ะชัดเจนนะจ๊ะเพราะว่าอีอึ่งน้อยจอมยุทธนี่มันชอบอะไรพูดอะไรตรงๆนะคะแล้วก็ชอบเล่านิทานนะคะนิทานเรื่องไอ้พานโรงหน้าหีม.3นะคะไอ้ดำมืดตื้อๆนะคะพานโรงม.3ไอ้ขี้อิจฉาไอ้หน้าหีหยุดเลียหี FC นะคะแล้วไปเลียหีส้วมดีกว่านะคะ <laughs> ก็ฝากถึงไอ้เป๋น้ำแดงนิดนึงไอ้ควยทองไอ้เหี้ยมึงมอบตัวหมายจบมึงซะก่อนก่อนที่จะมาขู่กูนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูดึงหมอยดีดใส่หน้าเลยนะไอ้เหี้ยหนี้เก่ากูยังไม่ใช้ตอนนี้มาอุปโลกนะให้ค่าถ่ายเอกสารไอ้สัตว์อมค่าถ่ายเอกสารกูไม่บอกยังขอยืมเงินอีกไอ้สัตว์ไอ้หน้าหนังหีจมูกแตกกะมึงน่าจะผูกมัดรวมมือกันกับไอ้พันโรงม.3นะเพราะเดรัจฉานโง่พอกันไอ้เหี้ยพาไปลงพงลงพระไอ้เหี้ยยืนควยสั่นนะกูถึงห้องผู้กำกับแล้วไอ้เหี้ยเดรัจฉานสองตัวยังยืนถอกควยอยู่บันไดเลยไอ้โง่เอ้ยมึงถอดชุดพันลงออกมันเลยดีกว่าไอ้ดำมืดไอ้โมซาไอ้นั่นหนังหีหยุดเลียหี FC แล้วไปเลียควย FC ซะเลย <laughs> ไม่มีใครก้อยมันแล้วมีแต่ FC มีหี FC มีควยไม่มีใครคบหรอกหวังจะไปกินกล้วยตากนะโอบเอวกล้วยตากนิดนึงกล้วยตากบอกโอ้ยขนคิงกูลุกขี้แตกนะคะบอกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ดาบหักมึงไอ้พันลงดาบหักมึงจะหวังจะมากินกล้วยแตกนะแม่งกูเทียนมึงโอบเพราะว่าเอาเงินแม่ FC มึงไอ้สัตว์ไอ้นั่นหนังหีอย่ามาหวังเลียหีกล้วยแตกเลยนะคะแต่ตอนนี้อาจจะให้เลียนะเพราะว่าลำบากเหลือเกินนะคะแก้ขัดไปเกินนะไปนะอยากแดกกล้วยแตกดำๆนะคะเพราะมึงดำอยู่แล้ว <coughs> FC ก็ขอบคุณ FC นะเดี๋ยวเปิดเพลงขอบคุณแม่ FC ก่อนแล้วก็ประแจของเราไปไหนหมดว่าประแจแสนหลับหมดแล้วหญิงตรงหญิงตองน้องมารินะคะโอ้ยมาฟังนิทานบอก <laughs> หรือว่าขี้เดียดเด้อีอึงหน่อย ขึ้นไล่ปุ๊บสติกเกอร์มาเลยจังสิขี้เดียดโอ้ยนี่แหละค่ะคนมีบุญนะคะขึ้นปุ๊บสติกเกอร์มาแป๊บเลยแล้วห้ามเอ่ยด้วยนะไม่ได้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวพวกไอ้ขี้อิจฉามันจะแตกสั่นนะคะไม่ว่าจะอีตะขบนะคะไอ้หน้าหนังหีไอ้พะโลงม.3นะคะหรือว่าอีส้วมแต่เอ้ยชักกระเดวกระเดวกระเดวนี่แหละค่ะ หยุดทำสัวซะเด้อท่านเปาบุญจินฝากมาอันไหนพอผ่อนผันกันได้อภัยกันได้ก็ถอยไปซะแล้วก็แยกย้ายนะไอยูซุปแป้กลุ่มนี้นะคะท่านฝากบอกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปบงการชีวิตเขามากนะคะถึงขึ้นศาลดาวอังคารนี่ท่านก็จะให้ทำอย่างนี้แหละนะคะท่านบอกว่าเอาเวลาไปทำมาหากินอย่างอื่นทำคอนเทนต์อย่างอื่นเถอะแต่ถ้าไอ้คนไหนยังหน้าหีจมูกแตกเหมือนไอ้พันโรงม.3ก็จัดมันเบาๆนะอย่าให้มันเข้าข้อผิดกฎหมายนะจ๊ะอึ่งน้อยจ้านะคะ แต่โง่ๆอย่างอีส้วมแตกนะคะดูสิหนังหน้าโอ้โหตายแล้วตอนนี้เครียดมากนะคะเครียดมากจะแลกเอาไข่แลกคุกก็ไม่ได้แลกแล้วค่ะหมดสิ้นนะคะสิ้นสุดแล้ววาสนานะคะเพราะว่าทำตัวเองค่ะและมันกลับคืนไม่ได้ด้วยนะคะอย่าเล่นกับระบบบอกแล้วไงคะอย่าเล่นกับระบบด้วยความขี้ฉาโลภมากมันหนอกมโนคิดเองเออเองสุดท้ายก็เวรกรรมรับให้กันไปนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีการโดนแฉอีกนะคะนินทาคนนู้นคนนี้โทอีดอกมึงไปอยู่ฝ่ายกล้วยตากเลยนะเอาไอ้เฉาก๊วยไปด้วยเปิดร้านนะคะร้านสามเฮียนะคะกล้วยตากเฮียนะคะหรือว่าเฉาก๊วยเฮียหรือว่า ส้วมสายแตกเฮียนะคะโอ้โหร้านนี้คงใครกินเข้าไปก็คงเฮียตามกันนะคะมาฟังเพลงฟังหนึ่งสิลงแล้ว โอ้ยก็ขึ้นมาหน่อยแต่โอ้ยสิคุยกับแม่ FC หลังบ้านเนาะขึ้นจักหน่อยกับพ่อแล้วเพราะเป็นกระใสนะแม่นบ่ค่ะ FC เจ้าขานะโอ้ยดูหนังหน้าอีเหี้ยเนี่ยไปเอาทองปลอมมาใส่พอกันเลยนะคะสมน้ำหน้าเวรกรรมมึงไอ้ส้วมแตกมันไม่มีลมหัวแล้วค่ะเพราะท่านเปารับรู้แล้วว่าเอ้ยอย่าไปแลกกันอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้ท่านเปารู้เรื่องแล้วของมึงหมดสิทธิ์นะคะถ้ามึงเงียบอีกนิดนะวันนี้มึงก็จะได้รับข่าวดีแต่วันนี้มึงรับข่าวร้ายของมึงกับเวรกรรมที่มึงทำไปนะคะไม่มีใครทำให้มึงมือของมึงปากของมึงทำเองนะคะ นะคะนะคะนะคะ เต็มที่มึงก็ไปแดกเสากล้วยอกหักด้วยกันนะคะเงียบพอกันเนาะ ซ่องก็ไม่โตหรอกหน้าหีจมูกแตกอย่างเดียวทั้งหมด FC ชุดนี้นะก็คงไม่มี FC คนไหนที่จะโง่ได้มึงเลียหีได้ต่อไปแล้วนะไอ้หน้าหีจมูกแตกไอ้ พันโรงม.3โอ้ตายแล้วมึงดูซิมึงดูคุณนาย38นะมึงดูซิทั้งผัวทั้งลูกเขานะลูกตั้งแต่เด็กๆนะแต่ตอนนี้แก่มาแล้วลูกก็ทำงานตำแหน่งดี 4 5 4 6ไปหมดแล้วมึงดูซะก่อนคุณนายกองปราบเขาความสวยเขายังมีอยู่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ศัลยกรรมซะโจรไอ้เหี้ยยันแตดก็ยังหาความสวยไม่ได้นะคะโอ้ยขี่โม่ถือว่าคุณนายกองปราบโอ้ยกับของแท้เนาะไปเบิ่งในอันซุ่มซ่นนะคุณนายกองปราบของแท้หน้าตาไม่เปลี่ยนค่ะเพราะไม่ได้ศัลยกรรมนะที่จะหน้าเปลี่ยนทุกปีอีสัตว์ <laughs> อีเหี้ยกูตั้งแต่เกิดมานะตั้งแต่มีลูกมีผัวหน้าตากูไม่เปลี่ยนเต็มที่ก็หน้ากลมอืดลืดอืดลืดขึ้นนอกนั้นบ่เปลี่ยนเลยค่ะเพราะบ่ได้ศัลยกรรมเนาะ แม่นบ่ค่ะ FC เราต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงมั่งนะคะอย่ามัวแต่อึดลืดอัดลัดตอหลดตอแหลดอกทองเงินไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยนะจ๊ะก็อยู่ในความ มีน้ำใจนะคะคิดจะทำบุญก็ทำด้วยใจนะคะอย่าแบบหน้าไหว้หลังหลอกตอหลดตอแหลชอบเรียนนะคะถ้าชอบเรียนก็เปิดเลยค่ะเปิดบริการเรียฟรีนะคะเรียนดีโอนถูกใจนะคะเรียนไม่ดีก็ด่าจังสันบอกอีสวมแตกเอ้ยอีชนตีน
คนตอแหลจะแม่นเฮ็ดได้ทุกอย่างหาแต่แนวมาอ้างหาแต่แนวมาเว้าใส่คนตอแหลเฮ็ดผิดจังใดก็มีทางไปย้อนสมองมันไวกว่าชาวบ้านเขา มักมาเฮ็ดให้เฮามีความหวังแต่สุดท้ายเขากลับบ่เอา โอ้ยหารากโอ้ยขี้ขาเขาพอแล้วเนาะเฮาพอคนตอแหล แท้ได้ทุกอย่างอ้างได้ทุกเรื่องจังแม่นมันคักเนาะหาขัวเมืองคนตอแลแท้จนขี้คางเล่นเฮ็ดปันเพิ่นบ่มีความผิด คนตอแลเตือนไว้อย่าไปใกล้ชิดมันสิเป็นพิษเป็นภัย คันมันได้ตอแลมันบ่สนดอกว่าไผเป็นไผ เตือนกันให้ระวังไว้ เด้ออันตรายตอแล คนตอแหลบ่สนดอกสิเป็นไผมันเฮ็ดทุกอย่างจนมันสิพอใจนำบ่ท่านให้ได้ขี่ดินไงกว่าสิหูโตมันก็ไปแอแล่บ่ว่าเรื่องงานหรือว่าเรื่องเงินทองลูกพี่ลูกน้องมันยังเฮ็ดได้แม้เฮ็ดให้ฮักให้สนใจที่เก่งแท้คนตอแหลนี่มันอันตราย คนตอแหลจะแม่นเฮ็ดได้ทุกอย่างหาแต่แนวมาอ้างหาแต่แนวมาเว้าใส่คนตอแหลเฮ็ดผิดจังใดก็มีทางไปย้อนสมองมันไวกว่าชาวบ้านเขา มักมาเฮ็ดให้เฮามีความหวังแต่สุดท้ายเขากลับบ่เอา โอ้ยหารากโอ้ยขี้ขาเขาพอแล้วเนาะเฮาพอคนตอแหล แท้ได้ทุกอย่างอ้างได้ทุกเรื่องจังแม่นมันคักเนาะหาขัวเมืองคนตอแลแท้จนขี้คางเล่นเฮ็ดปันเพิ่นบ่มีความผิด คนตอแลเตือนไว้อย่าไปใกล้ชิด มันสิเป็นพิษเป็นภัย คันมันได้ตอแลมันบ่สนดอกว่าไผเป็นไผ เตือนกันให้ระวังไว้ เด้อ อันตรายตอแหล คนตอแหลบ่สนดอกสิเป็นไผมันเฮ็ดทุกอย่างจนมันสิพอใจนำบ่ท่านให้ได้ขี่ดินไงกว่าสิหูโตมันก็ไปแอแล่บ่ว่าเรื่องงานหรือว่าเรื่องเงินทองลูกพี่ลูกน้องมันยังเฮ็ดได้แม้เฮ็ดให้ฮักให้สนใจที่เก่งแท้คนตอแหลนี่มันอันตราย